เพราะว่าเขาบ่หลายฟาดเอาตีเอา บัดที่นี่ เขาประจำครัวเรือน พอเพิ่นสีอยู่ประจำ เขาก็จะมีเครื่องสีขาวน้อยประจำครัวเรือนของเฮา บ่ได้เอาไปสีลงสี จะเคลียร์งานให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ มาอันนี้ มาฟาดเข่า ฟาดข้าวไอ้ผลห้ามเฟี้ยงเพิ่นก็จะขาดออกมาแบบนี้ ขาดปะปนมาเนาะเขาก็จะมาฟาดออกค่ะพี่น้องคะ มาฟาดออกตอนแรกเขาก็ จะเคลียร์งานให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ มาอันนี้ มาฟาดเข่า ฟาดข้าวไอ้สมัยก่อนบ่มีลงสี อ่าตามเอาเพิ่นว่าอ่าสมัยรุ่นปู่ย่าตายายเขาก็จะฟาดแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ ทำแบบนี้นาดปานใดดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าไม่ได้บ่เคยเฮ็ดเนาะ จะเห็นเพิ่นเฮ็ดก็ลองเบิ่ง ว่าเออสมัยก่อนเพื่อจะได้เป็นข้าวเป็นอันนี้มากินเนาะ สมัยพอของแม่เด็บเพิ่นก็ยังฟาดยังตีเอาอยู่ค่ะเนาะอันนี้แม่เด็บตีเอาเพราะว่าเขาบ่หลายฟาดเอาตีเอา บัดที่นี่ เขา ก็ เฮ็ดก็บ่ทัน ก็ เฮ็ดก็บ่ทัน มากว่าจะได้เป็นข้าวเป็นน้ำมาได้กินสมัยก่อน ก็ยากอยู่ค่ะพี่น้องคะ อ่าเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็จะบ่มีร่อน ให้ให้เฟี้ยงเพิ่นอันนี้เนาะ เอาเศษเฟี้ยงเศษฟางนี่ออกก่อนค่ะพี่น้องนี่ แบบนี้เนาะ เอาออกก่อน ก็ เฮ็ดก็บ่ยาก เพราะว่าบ้านไม่ได้ใส่แบบเป็นเครื่องสีขาวน้อยเนาะ ร่อนให้ให้เฟี้ยงเพิ่นอันนี้เนาะ เอาเศษเฟี้ยงเศษฟางนี่ออกก่อนค่ะพี่น้องนี่ แบบนี้เนาะ เอาออกก่อน แต่ว่าเออไม่ได้เพชรบ่ค่อยเป็นเนาะอันเฮ็ดอันนี้ ฟาดไอ้คือเห็นอันนี้แม่เพิ่นฟาดกับแป๊บเดียวก็แล้ว สิ่งเจือปนค่ะพี่น้องอ่ะไม่มีสิ่งเจือปนแล้ว ไอ้ก่อนบ่มีลงสี อ่าตามเอาเพิ่นว่าอ่าสมัยรุ่นปู่ย่าตายายเขาก็จะฟาดแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ ทำแบบนี้ จำความได้กะ อ่าเริ่มมีรถอ่ารถสีเข่ารถนวดเข่าเนาะค่ะเนาะ เออแต่ว่ากะบ่ทันได้หลายในช่วงนั้นค่ะมาลองดูว่าจะเป็นไหม <laughs> ลองเบิ่งเห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะ สมัยก่อนเพื่อจะได้เป็นเขาเป็นอันนี้มาพี่น้องเพราะว่าบ่มีรถสมัยก่อนบ่มีลงสี อ่าตามเอาเพิ่นว่าอ่าสมัยรุ่นปู่ย่าตายายเขาก็จะฟาดแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ ทำแบบนี้สิ่งเจือปนค่ะพี่น้องอ่ะไม่มีสิ่งเจือปนแล้ว แต่ว่าเออไม่ได้เพชรบ่ค่อยเป็นเนาะอันเฮ็ดอันนี้ ฟาดไอ้คือเห็นอันนี้แม่เพิ่นฟาดกับแป๊บเดียวก็แล้ว จำความได้กะ อ่าเริ่มมีรถอ่า รถสีขาวรถนวดเข่าเนาะค่ะเนาะ เออแต่ว่ากะบ่ทันได้หลายในช่วงนั้น แต่ว่าเออไม่ได้เพชรบ่ค่อยเป็นเนาะอันเฮ็ดอันนี้ ฟัดไอ้คือเห็นอันนี้แม่เพิ่นฟัดกับแป๊บเดียวก็แล้ว ยาก เพราะว่าบ้านไม่ได้ใส่แบบเป็นเครื่องสีขาวน้อยเนาะสมัยก่อนบ่มีโรงสี อ่าตามเอาเพิ่นว่าอ่าสมัยรุ่นปู่ย่าตายายเขาก็จะฟัดแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ ทำแบบนี้ผลห้ามเฟี้ยงเพิ่นก็จะขาดออกมาแบบนี้ ขาดปะปนมาเนาะเขาก็จะมาฟาดออกค่ะพี่น้องคะ มาฟาดออกตอนแรกเขาก็ ที่แบบว่าเขาฟาดแล้วไอ้เฟี้ยงเพิ่นขาดเพิ่นอันนี้เนาะค่ะพี่น้องคะฟาดเอาเขารีบออกค่ะพี่น้องค่ะมาลองดูว่าจะเป็นไหม <laughs> ลองเบิ่งเห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะ สมัยก่อนเพื่อจะได้เป็นเขาเป็นอันนี้มาพี่น้องเพราะว่าบ่มีรถ จำความได้กะ อ่าเริ่มมีรถอ่า รถสีขาวรถนวดเข่าเนาะค่ะเนาะ เออแต่ว่ากะบ่ทันได้หลายในช่วงนั้น จะเคลียร์งานให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ มาอันนี้ มาฟาดเข่า ฟาดข้าวไอ้ แต่ว่าเออไม่ได้เพชรบ่ค่อยเป็นเนาะอันเฮ็ดอันนี้ ฟาดไอ้คือเห็นอันนี้แม่เพิ่นฟาดกับแป๊บเดียวก็แล้ว จำความได้กะ อ่าเริ่มมีรถอ่า รถสีขาวรถนวดเข่าเนาะค่ะเนาะ เออแต่ว่ากะบ่ทันได้หลายในช่วงนั้นเกี่ยวรถสีเนาะ อ่าตอนที่ไม่ได้ เกิดมา แต่ว่าเออไม่ได้เพชรบ่ค่อยเป็นเนาะอันเฮ็ดอันนี้ ฟาดไอ้คือเห็นอันนี้แม่เพิ่นฟาดกับแป๊บเดียวก็แล้ว ผลห้ามเฟี้ยงเพิ่นก็จะขาดออกมาแบบนี้ ขาดปะปนมาเนาะเขาก็จะมาฟาดออกค่ะพี่น้องคะ มาฟาดออกตอนแรกเขาก็ ลองดูไม่ลองไม่รู้นะคะเนาะ บ่ลองเขาก็จะบ่ฮู้ จำความได้กะ อ่าเริ่มมีรถอ่า รถสีขาวรถนวดเข่าเนาะค่ะเนาะ เออแต่ว่ากะบ่ทันได้หลายในช่วงนั้น จำความได้กะ อ่าเริ่มมีรถอ่า รถสีขาวรถนวดเข่าเนาะค่ะเนาะ เออแต่ว่ากะบ่ทันได้หลายในช่วงนั้น ว่ากว่าจะได้เป็นข้าวเป็นน้ำมาได้กินสมัยก่อน ก็ยากอยู่ค่ะพี่น้องคะ อ่าเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็จะบ่มีมาลองดูเนาะไม่ได้กับบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก ฟาดเข่า เพราะว่ามีแต่แม่เราเฮ็ดเนาะ อ่าสมัยเป็นเด็กน้อยเห็นแม่เราเฮ็ดอยู่ก็ง่ายเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวที่เมล็ดอ่าไม่เต็มเนาะเม็ดข้าวลีบ เราก็จะเอาออก ก็เริ่มจะได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะเกี่ยวโรสีเนาะ อ่าตอนที่ไม่ได้ เกิดมา จะเคลียร์งานให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ มาอันนี้ มาฟาดเข่า ฟาดข้าวไอ ลองดูไม่ลองไม่รู้นะคะเนาะ บ่ลองเขาก็จะบ่ฮู้ค่ะมาลองดูว่าจะเป็นไหม <laughs> ลองเบิ่งเห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะ สมัยก่อนเพื่อจะได้เป็นข้าวเป็นอันนี้มาพี่น้องเพราะว่าบ่มีรถสิ่งเจือปนค่ะพี่น้องอะไม่มีสิ่งเจือปนแล้ว แต่ว่าเออไม่ได้เพชรบ่ค่อยเป็นเนาะอันเฮ็ดอันนี้ ฟาดไอ้คือเห็นอันนี้แม่เพิ่นฟาดกับแป๊บเดียวก็แล้ว สิ่งเจือปนค่ะพี่น้องอะไม่มีสิ่งเจือปนแล้ว จำความได้กะ อ่าเริ่มมีรถอ่ารถสีเข่ารถนวดเข่าเนาะค่ะเนาะ เออแต่ว่ากะบ่ทันได้หลายในช่วงนั้น จำความได้กะ อ่าเริ่มมีรถอ่า รถสีเข่ารถนวดเข่าเนาะค่ะเนาะ เออแต่ว่ากะบ่ทันได้หลายในช่วงนั้นประจำครัวเรือน อ่าพ่อเพิ่นสีอยู่ประจำ เขาก็จะมีเครื่องสีขาวน้อยประจำครัวเรือนของเฮา บ่ได้เอาไปสีลงสีพอของแม่เด็บเพิ่นก็ยังฟาดยังตีเอาอยู่ค่ะเนาะอันนี้แม่เด็บตีเอาเพราะว่าเขาบ่หลายฟาดเอาตีเอา บัดที่นี่ เขาร่อน ให้ให้เฟี้ยงเพิ่นอันนี้เนาะ เอาเศษเฟี้ยงเศษฟางนี่ออกก่อนค่ะพี่น้องนี่ แบบนี้เนาะ เอาออกก่อน จะเคลียร์งานให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ มาอันนี้ มาฟาดเข่า ฟาดข้าวไอ้ก็ง่ายเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวที่เมล็ดอ่าไม่เต็มเนาะเม็ดข้าวลีบ เราก็จะเอาออก จะเริ่มจะได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะประจำครัวเรือน พอเพิ่นสีอยู่ประจำ เขาก็จะมีเครื่องสีขาวน้อยประจำครัวเรือนของเฮา บ่ได้เอาไปสีลงสีสมัยก่อนบ่มีลงสี อ่าตามเอาเพิ่นว่าอ่าสมัยรุ่นปู่ย่าตายายเขาก็จะฟาดแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ ทำแบบนี้ ว่ากว่าจะได้เป็นข้าวเป็นน้ำมาได้กินสมัยก่อน เป็นยากอยู่ค่ะพี่น้องคะ อ่าเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็จะบ่มีค่ะมาลองดูว่าจะเป็นไหม <laughs> ลองเบิ่งเห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะ สมัยก่อนเพื่อจะได้เป็นข้าวเป็นอันนี้มาพี่น้องเพราะว่าบ่มีรถนาดปานใดดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าไม่ได้บ่เคยเฮ็ดเนาะ ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดก็ลองเบิ่ง ว่าเออสมัยก่อนเพื่อจะได้เป็นข้าวเป็นอันนี้มากินเนาะ สมัยก็ง่ายเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวที่เมล็ดอ่าไม่เต็มเนาะเม็ดข้าวลีบ เราก็จะเอาออก จะเริ่มจะได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะประจำครัวเรือน อ่าพอเพิ่นสีอยู่ประจำ เฮาก็จะมีเครื่องสีข้าวน้อยประจำครัวเรือนของเฮา บ่ได้เอาไปสีลงสีนาดปานใดดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่เด็บบ่เคยเฮ็ดเนาะ ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดก็ลองเบิ่ง ว่าเออสมัยก่อนเพื่อจะได้เป็นข้าวเป็นอันนี้มากินเนาะ สมัยเพิ่นไปสีลงสีใหญ่ก็บ่มีปัญหาดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีตะแกรงร่อนออกเนาะ อันนี้เราก็จะทำให้สะอาดหน่อย เพื่อว่าเวลาไปสีร่อนให้ให้เฟี้ยงเพิ่นอันนี้เนาะ เอาเศษเฟี้ยงเศษฟางนี่ออกก่อนค่ะพี่น้องนี่ แบบนี้เนาะ เอาออกก่อน มาลองดูเนาะแม่เด็บก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก ฟัดข้าว เพราะว่ามีแต่แม่เราเฮ็ดเนาะ อ่าสมัยเป็นเด็กน้อยเห็นแม่เราเฮ็ดอยู่ จำความได้กะ อ่าเริ่มมีรถอ่า รถสีข้าวรถนวดข้าวเนาะค่ะเนาะ เออแต่ว่ากะบ่ทันได้หลายในช่วงนั้นนาดปานใดดอก